สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องอินดี้อีสานนะคะ จะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องขึ้นทะเบียนเกษตรกรหมดเขตหรือยัง ข้อที่หนึ่งนะคะ สามารถขึ้นทะเบียนได้ตลอดไม่มีหมดเขต โดยแจ้งปลูกได้ทุกพืชและทุกรอบของการผลิตค่ะ ข้อที่สอง รายใหม่ แปลงใหม่ หรือรายเดิม แปลงเดิม ยื่นแบบได้ที่ผู้นำชุมชน ข้อที่สาม แปลงเดิม ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชันฟาร์มบุ๊กนะคะ มาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกรจากรัฐ ผู้ที่ปลูกข้าวยางพารา ข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ที่มีรายได้ และป้องกันความเสี่ยงด้านราคา และไม่ให้ประสบปัญหาขาดทุน สงสัยเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนว่าหมดเขตหรือยัง แอดมินหาคำตอบมาให้แล้วนะคะ ในการได้รับความช่วยเหลือจากรัฐสำหรับโครงการต่างๆ ขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์เงื่อนไขและระยะเวลาของแต่ละพืช ห้ามลืมนะคะ หากเกษตรกรไม่มีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรติดต่อกันเกิน สาม ปี จะสิ้นสุดสภาพการเป็นเกษตรกรทันที ใครสงสัยเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรว่าหมดเขตหรือยัง แอดมินหาคำตอบมาให้แล้วนะคะ สอบถามข้อมูลที่สำนักงานเขตเกษตรอำเภอและสำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้าน หรือโทร ศูนย์สองเก้าห้าห้าหนึ่งหกสี่ศูนย์ และ ศูนย์สองห้าเจ็ดเก้าสามเก้าสองหก ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คุณป้าน้าอานะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ